สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ้มสมยงคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ จะพามาชมเจ้า Isuzu D-Max ตัว Cab 4นะคะ เป็นตัว 4 ประตูนะคะ เครื่องยนต์ 1,900 cc นะคะ เป็นปี 2020 คันนี้จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ คันนี้ของเขานะคะจะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีเทานะคะ ตัวอักษร Isuzu โครเมียมอยู่ครบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ไฟหน้าขาวใสกริบนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนด้านข้างจะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ ในส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ คันนี้จะเป็นล้อแม็กแถมให้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 นะคะ สวยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านท้ายรถจะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ ในส่วนด้านท้ายรถของเขานะคะ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ และมีแม็กไลเนอร์ตัวใหม่ติดตั้งใหม่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าเรียกได้ว่าสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ มาชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ จะสวยแค่ไหนตามมาเลยค่ะ ในส่วนภายในของเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ และพวงมาลัย power มีวัด boost ให้เรียบร้อยเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ในส่วนเครื่องเสียงของเขานะคะ จะเป็นจอ touch screen ให้เลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นระบบเกียร์ 6 speed ให้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะสีดำนะคะ ได้สีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ ทั้งในส่วนของคนขับผู้โดยสารนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ ได้ขาวนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนตามกันมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะสำหรับเจ้าคันนี้คานหน้าเดิมโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพจมอก.อยู่ครบมาพร้อมระบบเบรก ABS นะคะ ส่วน ในท่อสแตนเลสนี้นะคะ เป็นท่ออินเตอร์ติดมาให้เรียบร้อยนะคะ สายซิ่งไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวมาฟังราคาเปิดตัวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสายซิ่งแนะนำเป็นเจ้าคันนี้ให้เลยนะคะ เป็น Isuzu Cab 4นะคะ เครื่องยนต์ 1,900 cc เป็นตัว S นะคะ ปี 2020 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือผ่อนเพียง 8,300 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะคะ ฟรีล้อแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีและบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ใครไม่สะดวกเข้ามาที่เต็นท์มีบริการไปทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ทำสัญญาได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทร 081-2386699 วันนี้พี่ตุ้มลาค่ะ สวัสดีค่ะ